สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคน มาฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ พิเศษมาเด้งเลยนะคะ มาเจาะนะคะ ปกติมา เรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าใครวินอันนี้นะ ก็จะได้ทั้ง ถ้าพี่ปกติก็คือเข้าฟันสอง ฟันสองนะคะ แล้วก็ถ้าใครวิน <laughs> คือยังไงอ่ะ ถ้าใครวินทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะได้09ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่วินก็คือไม่ได้ พิเศษ ปกติ VIP คือหลุดนะทุกคน VIP คือไม่มาเลยนะคะ มาจะเด่น6นี้นะคะ ตามสูตรก็คือหลุดได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ของเมื่อวานนะ รอบที่ผ่านมา รอบใหม่ รอบใหม่อะไรเอ่ยพิเศษ พิเศษวิ่งรูด ทุกคนหวยตามสูตรนะ หวยตามสูตรนะคะ สูตรแบบไหนได้แบบนั้นนะคะ ถ้าหวยไหนเด้งแล้วให้ระวังนะทุกคน อย่างเช่นพิเศษ ปกติ วันนี้นะ VIP ต้องมาแล้วนะทุกคน VIP วันนี้หวยเราแยกแล้วนะทุกคน นะคะ ใกล้กันใกล้กับอันนี้ เด่นนะคะ เด่น เด่น17นะทุกคน วันนี้เหมือนรีบๆ <laughs> วันนี้เหมือนรีบๆยังไงไม่รู้ <laughs> เขียนแบบรีบๆอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหมเขียนแบบรีบๆอ่ะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ นี่นะคะ เด่น 17นะ นี่คือกันนะคะ ใครชอบเล่นตัวกันก็ให้เล่นตัวกัน ถ้าใครชอบเล่นตามสูตรก็เล่นตามสูตรนะคะ เฮ้ย เพียบ ข้างหลังมีอะไรเปล่าวะ นะคะ 3ตัวไหม 3ตัวอีกเหรอ 3ตัว 3ตัว 3ตัวคือจับวินเองเลยก็ได้นะคะทุกคน ใครชอบก็วินกันได้เลยนะ ประมาณนี้นะทุกคน นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พิเศษฟัน1นะ แล้วก็ปกติฟัน0แล้วก็ VIP ฟัน2นะคะ นี่3ตัวนะทุกคน นะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เด่น1กับ7นะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ